มาครับ ช่วงรีวิวแล้ว Dan da dan EP สิบเอ็ด ใครดูจบแล้วก็เข้ามาคุยกันนะ มารีวิวกันว่ารู้สึกกันยังไงนะครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนที่อภิมหาความกาวอีกตอนของ Dan da dan นะฮะ การ์ตูนเรื่องนี้นี่มันจะกาวตลอดเลยหรือไงวะโคตรป่วง หลังจากการปรากฏตัวของตัวละครใหม่นะครับ จีจิ อดีตคนรักแรกของอายาเสะโมโมะนะฮะ แม่ตอนที่แล้วปรากฏมา ปรากฏตัวมาแป๊บๆ ตอนนี้ช่วงแรกๆมานิดๆเนี่ย ก็แบบมาแบบเป็นหนุ่มมาดหล่อเลยนะ โอคารุนนี่ถึงกับโอ้โหไอ้นี่มาแนวจริงจัง มาดหล่อ มาดแอคแน่ๆเลย ไปๆมาๆเผยธาตุแท้ เผยนิสัยตัวตนที่แท้จริงออกมานี่ โอ้โห มึงติ๊งตองนี่หว่า <laughs> ไอ้เฮียโคตรเบียวสำหรับจีจีนะฮะก็ปมของตัวละครตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องราวปิดท้ายของซีซั่นหรือเปล่านะฮะ ที่เขาเนี่ยต้องย้ายเข้ามาอยู่บ้านของอายาเซกับคุณยายอายาเซเพราะว่าพ่อแม่ป่วยทั้งคู่เจอคำสาปเข้าโรงพยาบาลไป ที่บ้านที่เขาไปพักอาศัยอยู่เนี่ย เจอวิญญาณร้าย ที่แบบรูปลักษณ์น่ากลัวมากๆนะครับ มีการเล่าไปถึงปูมหลังอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าจิจิเห็นผีอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็มาเนี่ยจะขอความช่วยเหลือจากคุณยาย แต่คุณยายปฏิเสธนะ พลังของนางเนี่ยอยู่ได้แค่อาณาเขตในเมือง เลยให้อายาเซไปปราบแทนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทันจบซีซั่นนี้หรือเปล่านะ อาจจะไม่ทันก็ได้นะเนี่ยเหลือแค่สองตอนใช่ไหม จะทันเหรอวะ ดูท่ามันจะเก่งด้วยนะไอ้วิญญาณร้ายเนี่ย เออ แล้วก็มีการใส่เนื้อเรื่องเนื้อหาแบบป่วงๆเข้ามาอยู่ดีก็มาเจอวิญญาณปีศาจห้องวิทยาศาสตร์ซะงั้นนะ ผีวิทยาไอ้ผีหุ่นวิทยาศาสตร์ ซึ่งญี่ปุ่นมักจะเล่นมุกนี้ประจำนะ ถ้ามีเรื่องราวของผีผี ผีห้องหุ่นวิทยาศาสตร์ มันวิ่งมาจากห้องวิทยาศาสตร์ วิ่ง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 ไปอย่างไวเลยแล้ว ปรากฏว่าอายาเซะเห็นไข่ทองป๋องแป่งทองคำไม่รู้ว่าเป็นของโอคารุนหรือเปล่าเลยตามมันไป ก็วิ่งกันแบบรวดเร็วมากๆเลย ปรากฏว่าไปหาคู่รักของตัวเองที่อยู่ที่กองขยะ <laughs> เหี้ยโคตรกาว คำพูดของไอหุ่นวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เหมือนไปปลุกใจโอคารุนให้ลุกขึ้นสู้ ในการมีความสัมพันธ์กับอายาเซโมโมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะถอดใจไปแล้วแหละ ว่าการปรากฏตัวของจิจิมาเนี่ยจะทำให้อายาเซเนี่ยเปลี่ยนใจไปเข้าหาไอจิจิหรือเปล่า กลัวจะไม่ลืมเขาหรือเปล่า กลัวจะห่างกันหรือเปล่า กลัวจะไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ มันคิดมากเลย มันนอยมันนอยไอ้ห่าอย่างน้อยนะโอคารุนตอนนี้ เหมือนปลุกใจขึ้นมาซิ่งนั้น เออ ถ้าตอนนี้ให้คะแนนนะ ผมว่าตอนนี้เหมือนฝืนๆว่ะ ความกาวนะ อาจจะด้วยเรื่องราวมันพยายามจะกาวแล้วแบบบางทีมันก็กาวเกินอ่ะไอ้ห่าอย่างไอตอนต่อสู้กับไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวผมยังพอแบบ enjoy แบบเต็มที่นะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันกาวมันจะกาวตลอดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าอาจจะลดคะแนนลงมาหน่อยนะให้คะแนนผมน่าจะประมาณ สัก เจ็ดจุดห้า ด้วยแล้วกัน เจ็ดจุดห้า เต็มสิบป่ะเต็มตอนเต็มนี้เต็มที่เลยตอนนี้ เต็มที่ของผมละ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ แล้วสังเกตดีๆงานภาพก็เหมือนจะ drop ๆลงเหมือนกันนะ มีหน้าตาบุดๆเบี้ยวๆอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ ขาแหว่งๆนะอายาเซะตอนที่ล่ำลากับโอคารุน ตอนกลับบ้านนะโอคารุนกลับบ้านแล้วเจอกันพรุ่งนี้อ่ะ ขาอายาเซะแหว่งๆแล้วก็หน้าตาเหมือนบางทีก็เรียวๆเบี้ยวๆยังไงไม่รู้ หรือมันเป็นเอกลักษณ์ของ Dan da dan ก็ไม่รู้ บางตอนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแทบจะไม่เน้นเลยนะภาพสวยอาจจะมีเน้นตอนที่โอคารุนแปลงร่างแล้ววิ่งตามไอ้เจ้า หุ่นผีอะนิดๆหน่อยๆสวยๆนอกนั้นไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะฮะอ่ะแค่นี้เดี๋ยวคุยคอมเมนต์บ้างนะรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาครับ แอดฟ็อกบอกอะไรก็ไม่รู้แต่ได้ช็อตให้โอคารุนกลับมาสู้เฉยใช่ไหม <laughs> เหมือนไปซึ้งในความสัมพันธ์ของหุ่นผี ผมต้องไปดูรอบสองแบบภาคไทยละว่าเขาพากย์จีจิยังไงหลอดเหมือนภาคญี่ปุ่นไหมเหรอ <laughs> ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละภาคไทยก็ต้อง อิงสำเนียงการพูดคุยของตัวละคร character ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วภาคดีนี่ภาคไทยอ่ะต้องถึงอยู่แล้วล่ะ คาเนตบอกคนปกติในเรื่องนี้คงสูญพันธุ์หมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยใครปกติสุดเนี่ยตัวละครหลักคุณยายป่ะ แต่คุณยายก็มีความกาวบางจังหวะนะ มันจะมีพวกแบบแนวจริงจังโผล่ไหมวะ คงมีแหละแต่คงไม่ทันซีซั่นนี้แล้วมันต้องมีตัวละครแบบแนวจริงจังอะนะ ต้องมาบ้างแหละวะ มีแต่พวกบ้าๆใช่ไหม เรื่องนี้มีแต่ตัวละครรั่วๆแบงค์บอกนะ มันต้องมีบ้างดิวะ <laughs> คาเนตบอกว่ามันต้องย้ายโรงเรียนเลยเหรอวะ น่าจะอยู่ต่างจังหวัดละดูจากการพูดของ คุณยายแล้วอะถึงต้องย้ายโรงเรียนมาอยู่ร่วมกับอายาเสะเลยแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันเลย อืม ผมว่าไอ้ปมของจีจีกับอายาเสะน่าจะมีอีกนะ ตอนที่ เคยรักกันในวัยเด็กอะเหมือนแต่ยังเฉลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยเคยแกล้งกันด้วยนะไอ้ จีจี้เหมือนจะเคยบูลลี่อายาเสะเยอะด้วย มันไปรักกันยังไงวะเนี่ยต้องมีแน่ๆ ตอนที่แล้วผมไม่ได้มาสั้นๆให้แปดชอบประเด็นมนุษย์กั้งมากมุกฮาส่วนตอนนี้ให้สักเก้าเต็มสิบ ชอบขึ้นมาอีกใช่ไหม คาเนตบอกแปดเต็มสิบสนุกดีอ่ะสวัสดีแอดมินคุรุด้วยนะครับสัปดาห์หน้าจบซีซั่นข้อผมค่อยมารีวิวอ่ะสรุปมันจบตอนที่สิบ สองเหรอ แสดงว่าไอ้บูล็อกสิบสามใช่ไหมผมจะจำสลับกันสองเรื่องเพราะว่าช่วงนี้ดูแค่สองเรื่อง กิวี่บอกผมให้แปดรอดูที่มาที่ไปของหุ่นกายกรรมก่อนเพราะเรื่องราวเกิดขึ้นไวมากมันจะมีอีกเหรอวะหุ่นกายกรรม <laughs> หุ่น ห้องวิทยาศาสตร์ มันมาไงก็ยังไม่รู้เลยนะทำไมมันตื่นขึ้นมาเป็นผีเป็นอะไรมันจะมีเฉลยไหมวะคงจะมีนะไม่งั้นเดี๋ยวงงนะต้องมีนะตอนหน้า แสดงว่าไม่ทันแล้วล่ะเงี้ยถ้าจะมีเรื่องราวของหุ่นกายกรรมดังนั้นเนี่ย ไอ้ปีศาจที่อยู่บ้านจิจิในป่าเนี่ยคงต้องไปรอซีซั่นหน้าแน่นอนเลย ผมก็ว่าไม่น่าจะทันนะ แอดครูบอกบางเรื่องภาพเผาให้กาวๆครับแบบเรื่องขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีออกแนวยึกยักยึกยักเงี้ยเหรอให้มันเข้ากับความกาวของภาพอ่ะ ผมช่างแม่งภาพเผาละตั้งแต่เจอคุกน้ำเงิน สวัสดีดากอนสปิริตครับ ตอนนี้กาวๆแต่ก็สนุกดีเหมือนกำลังปูอะไรบางอย่างนะ โหมีหลายเรื่องเลยนะทั้งเรื่องผีบ้านจีจิทั้งความสัมพันธ์ของจีจิกับโมโมะ ในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้เล่าทั้ง ผี ห้องวิทยาศาสตร์หุ่นน่ะ ยังไม่ได้เล่าเลย โหหลายปมเหมือนกันนะพูดถึงทั้งแป๋ง กับแป๋งใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวที่ใส่มาในตอนนี้ค่อนข้างนัวแล้วก็กาวทั้งการปรากฏตัวของหุ่นจำลอง ที่มันมีผีหรือเอเลี่ยนไม่รู้มีชีวิตสองตัวเลยจู่ๆก็มาแต่ได้จังหวะเล่าส่งอารมณ์โอ้โห โอคารุนกลับมาสู้เพื่อความรู้สึกที่มีต่อโมโมะไอ้ผี หุ่นจำลองเนี่ยที่มันอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์อะถ้าเป็นแนวผีของญี่ปุ่นมักจะเล่นนะ ใช่ป่ะมันจะชอบมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มีวิญญาณเข้าไป เหมือนในเรื่องของไอ้เนี่ยผมนึกถึงนูเบมืออสูรล่าปีศาจก็มีนะไอ้ผีนี้ ก็เหมือนยายสปีดอะใช่ป่ะผีญี่ปุ่นต้องมีอะ ผมว่า ดันดาดันเนี่ยมันจะมีทั้งมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ผี ตำนานผีของญี่ปุ่นอาจจะมากันหมดก็ได้นะเนี่ยทรงแล้วนะ เหมือนถ้าใครเคยดูนูเบมืออสูรน่ะมันจะเล่นแทบหมดเลยนะผีดังๆอ่ะ ผมว่าดันดาดันก็อาจจะค่อยๆใส่เข้ามาเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอผีปากแหว่งปากฉีกถ้ามีนี่ใช่เลยนะไอ้เหี้ยนูเบ <laughs> ใช่ไหม ผีญี่ปุ่นที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นผีปากแหว่งอะปากฉีกอะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ดากอนสปิริตตอนนี้ให้แปดเต็มสิบเพราะยังงงๆครับ แบงค์บอกภาคไทยตอนที่แล้วหาจริงใช่ไหมเห็นมีคนชอบมากๆเลยไอตัว เอเลี่ยน ยายก็บ้ายอ สมาชิกไอริเวอร์บอกแอนิเมชันวิ่งดีอะตอนที่วิ่งอะน่าจะเป็นตอนที่เน้นอะสำหรับภาพ วิ่งแล้วมันรวดเร็วนะไหลลื่นดี เออเน้นตรงนี้แหละแต่ช่วงแรกๆหรืออะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ รักหลอกจึงหยอกเล่นนะคาเนตบอก สมาชิกไอริเวอร์บอกแอบชอบข้างเดียวหรือเปล่าจีจี ไม่รู้เหมือนกันวันนี้นะฮะไปชอบกันยังไงนะเนี่ย เรื่องภาพให้อภัยได้อะเพราะแม่งฉากแอคชั่นเยอะจัดเลยแต่ละฉากที่โผล่มามันอลังการหลังๆเลย drop แปดจุดห้า เต็มสิบ ช่วงที่วิ่งไล่ล่ากันก็สุดยอดอยู่นะ แอดฟ็อกบอกส่วนสำคัญคือปูเรื่องจิจิมาเลยน่าสนใจมากนึกว่าจะเริ่มตั้งตัวไม่ไปลุยกับไอ้ตัวนั้นแต่เหมือนจะต้องเคลียร์เรื่องไข่โอคารุนก่อน แอดคุรุบอกว่าบูล็อกสิบสี่ตอนครับซีซั่นสองอ้าวเหรอ เชี่ย สิบสี่ตอนนี้แสดงว่าอีกหลายตอน แต่อันนี้สิบสองใช่ไหมแล้วผมไปจำไข่ไว้ที่บอกว่ามีสิบสามตอน ดันดาดันสิบสองใช่ไหมชัวร์แล้วนะ กิวี่บอกผมว่าดูเป็นคนปกติสุด คือมนุษย์ดาวกั้งเหรอ มันก็ร้องไห้งอแงอยู่นะ หุ่นกายวิภาคอะ สมาชิกไอริเวอร์ ผมชอบเรียกแบบว่าหุ่นห้องวิทยาศาสตร์ แม่งจำง่ายดีเออใช่หุ่นกายวิภาคเพราะว่ามันเห็นเครื่องนงเครื่องในนะ อันนี้ต้องขอบคุณสมาชิกไอริเวอร์ครับที่เสริมเข้ามานึกไม่ออกเลย เขาเรียกว่าหุ่นกายวิภาคก็ถูกแหละ เพราะเราจะเห็นเป็นหุ่นที่แบบเครื่องนงเครื่องในตับไตไส้พุงหัวจงหัวใจเต็มไปหมดเนาะ อืม คุณเอนเซลเล่ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ดูเหมือนจะน้อยไม่มีอะไรแต่ปมมาเต็มใช่ไหม คุณอินบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในโรงเรียนทำนองนั้นเออนั่นแหละใช่ ผีพวกในโรงเรียนนั่นแหละผีในห้องนงห้องน้ำของญี่ปุ่นนะเนาะ กิวี่บอกในไทยจะเป็นหุ่นนางรำ สมาชิกไอริเวอร์บอกนูเบจะเป็นแอนิเมชัน เอ้ยไม่ใช่ดินูเบจะเป็นอนิเมะตัวอย่างหล่อเท่ มันบอกว่ามันเป็นอันนี้นี่นูเบรีเมคแล้วบอกว่าผมเคยอ่านนะเขาบอกว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะออกแนวจริงจังเลยนะ ผีมันจะน่ากลัวขึ้นกว่าตอนที่ เวอร์ชั่นแบบ ต้นฉบับอีกอะอยากดูมากเลยนะ แต่ช่วงหลังนี่พวกอนิเมะรีเมคผมก็ไม่ได้ดูสักเรื่องเลยนะ ดูแล้วเพื่อนๆรุ่นใหม่ๆก็ไม่น่าจะไปดูกันอะ <laughs> นูเบ เฮ้ยโอ้โหแอดมินคุรุโซระต่อสมาชิกเข้ามาหกเดือนหรือว่าต่อไปนานแล้ววะ เพิ่งเห็นว่าผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างสามแล้วโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆใครเข้ามาก็สมัครสมาชิกได้นะฮะผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะเดี๋ยวให้คอมเมนต์ใหม่ก็ได้ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใครที่แบบเข้ามาฟังบ่อยๆสนับสนุนกันได้นะครับนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้คอมเมนต์แล้ว สมัครกันเข้ามาได้นะครับชื่อจะเป็นสีเขียวนะฮะช่วยร่วมกันสนับสนุนกันด้วยนะครับ นูเบรีเมค ประมาณกรกฎาคมปีหน้าดูกันปะนูเบรีเมคถ้ามีเพื่อนดูผมก็จะดูนะ แต่ผมว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่น่าจะดูกันละมั้งเนี่ยขนาดนูเบที่มันออก สองภาคหลังอะ ผมก็ไม่เห็นจะฮิตเลย ผมไม่อ่านก็ไม่ติดเท่าไหร่อะเลิกอ่านไปแล้ว ไม่รู้ว่าจบไปยังนะไอ้นูเบนูอะไรวะ นูเบนีโอหรืออะไรสักอย่างอ่ะอีกภาคนึงชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วมันมีสองภาคมา เรื่องภาพผมก็ไม่ติดครับการเคลื่อนไหวสุดยอด สลับกันบูล็อกสิบสองพอไปเรื่องนี้ขอสิบสี่เนาะ สมาชิกไอริเวอร์บอกนูเบน่าจะน่ากลัวอนิเมะใครว่าหนูเห็นผีหรือเปล่า เอาจริงแค่ตอนเวอร์ชันต้นฉบับมันก็ดูน่ากลัวนะแต่มันจะมีจังหวะติ๊งต้องจังหวะแกะ แก๊กแบบตลกอยู่พอสมควรเลย ผมว่า Dan da dan ก็น่าจะได้กับนูเบมันเหมือนกันนะบางจังหวะ นูเบดูครับเพราะอันเก่าผมไม่เคยดูอ่ะน่าสนใจกันนะ รอแล้วกันนะถ้ามาก็เตือนเตือนกันด้วยแล้วกันนะ เรื่องภาพไม่ค่อยติดเหมือนกันถ้าจะมีปัญหาจริงๆโดยภาพรวมนี่ผมน่าจะมีปัญหาเรื่องแค่เฉดสีตอนเข้าการต่อสู้สำคัญจะมีการวางโทนสีเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ทุกศึก ซึ่งบางศึกก็สีแอบแสบตาหลายตาด้วยไม่รู้เหมือนกันว่า จะเล่นสีอะไรอีกนะแทบจะครบทุกสีเลยหรือเปล่า แบงค์บอกว่าดูรันมาแล้วชอบมากมีแนวเก่าๆมาตัดรสใช่ไหมเออมีคนบอกว่ารันมาก็ดีมากเฮ้ยผมไม่เคยดูรันมาแบบจริงจังเลยนะอ่านก็ไม่เคยอ่านนะ น่าสนใจเหมือนกันมีกี่ตอนแล้วครับแบงค์รันมา อืม น่าสนใจเหมือนกัน ไม่ได้ดูเลยครับสมาชิก iRiver รันมามีกี่ตอนแล้วเห็นมีแต่คนบอกดีเพราะว่ามันก็เป็นการ์ตูนอมตะอยู่แล้ว น่าสนใจเหมือนกันนะถ้ายังไม่ได้ไปไกลมากผมอาจจะดูก็ได้ คิดถึงยายเทอร์โบบทเงียบเลยไม่พูดสักคำตอนนี้ใช่ไหม อ่ารีเมคเท่าที่ลองดูผม ไม่ได้ดูเรื่องเดียวคือลามูรันมาเหมือนจะไม่อินถึงจะเคารพต้นฉบับมากก็ตามแต่มุกมันเก่าไปแล้วใช่ป่ะอืมนั่นแหละผมก็เลยแบบไม่ได้ดูก็เพราะอย่างเงี้ย อะไรหลายๆอย่างที่มันรีเมคมาเนี่ยบางทีขี้เกียจดูอ่ะ อยากดูการ์ตูนใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้สายแบบอนิเมะกูต้องมานั่งดู react ทุกตอนอะไรเงี้ยทุกเรื่องอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกๆดูบ้างนะครับบางเรื่องที่มันฮิตก็บางทีก็ไม่ได้ดูนะครับอย่างบลีชอย่างไรเงี้ย ภาคไทยนูเบต้องนจูนเหรอ ทำไมทำไมถึงเป็นนจูนครับสมาชิกไอริเวอร์ ถ้าเป็นต้นฉบับนี่ใครภาควะ สมัยก่อนตอนช่องเก้าการ์ตูนแม่งไม่ทันนะผมอะนูเบ เคยถ่ายหรือเปล่าวะ น่าจะเคยอยู่มั้ง มีเปล่าวะนูเบไม่น่าจะมีมั้ง แต่นูเบผมอ่านผมชอบมากเลยนะภาคแรกอะ โคตรชอบเลยแหละ อ่านไปกี่รอบแล้วสองรอบมั้ง เป็นการ์ตูนที่ดีมากๆ live action ทำก็ดีนะแต่บ้านเราตอน live action ไม่มีฉาย เหมือนจะมีตอนนั้นอะเพจเพจอะไรไม่รู้ที่เป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นอะเขาแปล live action ก็ทำได้ดีนะแต่มันสั้นไปหน่อยวะ คือ casting มานี่โคตรดีเลยตอน live action อะ ไม่รู้ว่าใครเคยดูบ้างนะครับ Live action นูเบเมืองสุราปีศาจน่าจะเกือบสิบปีได้แล้วมั้ง ดี รีเมคเสียดายไดตะลุยแดนเวทมนต์ไปทำยืดตอนแบบการ์ตูนสมัยก่อนช่วงหลังเลยเบื่อๆใช่ไหม สมาชิก คุรุโซระแอดมินกู โอ้โหสมาชิกไอริเวอร์บอกสิบตอนแล้วเหรอรันมาไปนานไปไกลแล้วนะแป๊บเดียว หลังผีกายกรรมบทจางลงจริงครับยายเทอร์โบเพิ่งโผล่มานอนขำกับยายโมโมตอนนี้ เคนชินผมดูอยู่รีเมคใช่ป่ะอืมรีเมคกันหลายเรื่องมากเลยทำไมไม่รีเมคเอ้ยทำไมไม่ทำพวกอนิเมะที่มันไม่เคยมีแบบ ทำไมไม่ทำการ์ตูนที่มันไม่เคยมีอนิเมะวะมีต้องหลายเรื่อง ไปทำพวกการ์ตูนที่มันเคยมีแล้วทำเพื่ออะไรเนาะ อืม สมาชิกไอริเวอร์เสียงหล่อเท่ประมาณโค้ดอีกัสอายุสมวัยเหมาะเป็นครู ผมไม่แน่ใจว่านูเบนี่มันเคยมีอนิเมะทีวีเปล่า เดี๋ยวว่าดูแล้วโคตรน่าดูเลยนะแต่หน้าตาของนูเบมันรีเมคใหม่จน ผมยังไม่เห็นตัวอย่างนะแต่ผมเห็นโปสเตอร์ นูเบหน้าเปลี่ยนไปเลยอะมันจะดีเหรอวะ เนี่ย นูเบหน้าตามันเปลี่ยนไปเยอะเลย มันมีตัวอย่างออกมาหรือยังวะตอนนี้ โอ้หน้าตาแบบแปลกๆนะ เสาหลักใหม่ยังตั้งตัวอยู่มั้งครับยังไม่มีเมะใหม่มากอืมก็รอต่อไปโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้าเข้ามาได้นะเพื่อนๆเวลาผมนัดดูอนิเมะซีรีส์อะไรเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่อมีเพื่อนๆสนใจหาเพื่อนดูมากดดูพร้อมกันแล้วก็มาคุยรีวิวเนี่ยเข้ามาได้ผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์ตลอดนะครับวันนี้ยังไงก็ฝันดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนทุกคนฝันดีนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าตอนจบนะดันดันห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตอนนี้สิบสอง นูเบมีครับเคยรู้อยู่ใช่ป่ะ อืมมีมีอนิเมะอะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันฉายช่องเก้าหรือเปล่านะ จำไม่ได้เลยเนี่ย แอดคุรุบอกว่านูเบผมดูไม่ทันเมื่อก่อนเลยไม่รู้อะไรใช่ไหม ผมอ่านสองรอบเลยผมชอบมากเลยนูเบ สมาชิกไอซ์บอกว่าภาคญี่ปุ่นคนภาคเบียคุยะบรีดโคคุชิโบดาบพิฆาตอสูร เจอกันเรื่องหน้าแอดฟ็อกบอก ดากอนสปิริตราตรีสวัสดิ์โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย